ก็อยู่ด้วยกันต่อนะคะ ในรายการ Channel Thailand Asian Hero ค่ะรายการที่เปิดพื้นที่ให้เพื่อนๆเข้ามาเล่าเรื่องราวของศิลปิน
ค่ะ
asian คนโปรดด้วยตัวเองค่ะ
ค่ะเมื่อกี้นี้นะคะก็ได้เห็นไปแล้วนะสำหรับ teaser นะคะเพลง Hey You ค่ะของหนุ่มๆ
ค่ะ
CNBLUE นั่นเองนะคะ เมื่อกี้เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นของจง Hyun มือกีตาร์นั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ
เนี่ยเราก็เหลืออันสุดท้ายแล้วนะเป็น teaser สุดท้ายแล้วรู้ไหมเป็นใคร
เอ๊ะใครดีติ๊กตอกติ๊กตอก
เหลืออยู่คนเดียวแล้วค่ะ
เอาเหรอ โอเค โอเคนะ
ค่ะแล้วก็รอดูกันนะสำหรับ teaser สุดท้ายนะคะ แล้วก็
ค่ะ
รอชมได้เลยเต็มๆนะคะสำหรับมิวสิกวิดีโอตัวเต็มเพลง
อืม
Hey You นะคะ
ค่ะ
ในรายการของเราเป็นที่แรกแน่นอนค่ะ
ได้เลยนะสำหรับวันอังคารนี้แล้วนะ 15 พฤษภาคมค่ะ
ค่ะ
รอติดตามให้ดีนะสำหรับชาวบอย
ค่ะ
ได้เลยค่ะ โอเคนะ ในช่วง fan report วันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดคุยกับแฟนคลับของศิลปินชายนะ ที่ตอนนี้มาเป็นศิลปินเดี่ยวแบบเต็มตัวแล้วนั่นก็คือ Kim Hyun Joong นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งแฟนคลับคนนี้นะก็เป็นแฟนคลับที่เคยโทรเข้ามาพูดคุยในรายการของเราบ่อยมากๆเลยนะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นเจ้าประจำเลย แล้วก็ยังเป็นแฟนพันธุ์แท้นะคะ ของหนุ่ม Kim Hyun Joong แบบสุดๆไปเลย แต่ว่าทำไมถึงสุดๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ
มารับสายพี่ต้อยเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะพี่ต้อย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ที่เราบอกว่าพี่ต้อยเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ของหนุ่ม Kim Hyun Joong แบบสุดๆเลย เพราะว่าพี่ต้อยเนี่ยเพิ่งบินไปงาน fan meeting ที่ต่างประเทศมาใช่ไหมคะ ไปประเทศไหนบ้างแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ไปประเทศสิงคโปร์มาค่ะ
ค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ก็โอเคค่ะ สนุกสนานค่ะ
อืมแบบ
อืมค่ะ พี่ต้อยเนี่ยช่วยเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่า
เป็นยังไงบ้าง
งานเนี่ยเริ่มกี่โมงนะคะ
งานจัดที่สิงคโปร์อินดอร์สเตเดียมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
งานเริ่มประมาณ8 โมง2 ทุ่มอะค่ะ2 ทุ่มบ้านเรา
อืมค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็ไปถึงงานประมาณ4 โมงเย็น
ค่ะ
แล้วก็มีทำของที่ระลึกไปแจกพวกแฟนคลับต่างชาติ แล้วก็ที่เข้ามาเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ อืม
อันนี้งาน fan meeting อันนี้คือเกิดขึ้นวันที่เท่าไหร่นะคะ
ค่ะ วันที่5วันที่4เดือน5ค่ะ
ก็คือ4
อืม
4 พฤษภาคม
เดือน5 8 โมง 8 โมงเช้าของที่สิงคโปร์แต่ว่า2 ทุ่มที่บ้านเราเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ2 ทุ่ม2 ทุ่มที่สิงคโปร์ค่ะ
สองทุ่มที่สิงคโปร์
อ๋อ2 ทุ่มที่สิงคโปร์นะ
ค่ะ
เขาจะเร็วกว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
อ๋อประมาณนั้นนะคะโอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็
แล้วแบบว่าภายในงานเป็นยังไงบ้างแล้วแบบว่าพี่ต้อยได้นั่งตรงไหน เห็น Kim Hyun Joong เห็น Kim Hyun Joong เนี่ยแบบชัดหรือเปล่าคะ
ชัดค่ะ ในงานก็จะมีหน้างานก็จะมีแลกของที่ระลึกก็คือนำหางบัตรถ้าไม่ใช่นำหางบัตรคือนำบัตรนั่นแหละค่ะไปแลก
อ๋อเหรอ ค่ะ
ค่ะ
เสื้อกับเข็มที่ระลึกอะค่ะหลังจากนั้น
อืม
อ๋อ
ก็ประมาณทุ่มหนึ่งทุ่มเสร็จๆก็เริ่มเปิดประตูให้ คนชมเข้าไปข้างในอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ของพี่ได้นั่งโซนข้างล่างนะคะ TC โล7
โอ้
ค่ะ
ที่นั่งที่ห้าก็ไม่ไกลจากเวที
จำได้ด้วยอ่ะ
ยอด
เท่าไหร่ค่ะเห็นชัดค่ะ
ค่ะ
อ๋อเห็นชัดเลยใช่ไหมคะอย่างนี้
อืมค่ะ
ใช
นี่คือพี่ต้อย่ไปกับใครคะไปคนเดียวหรือเปล่า
ไปกับ สาวๆบ้านจุงอะค่ะทีมงานของบ้านจุงไทยแลนด์
อ๋อ
ค่ะ
นี่แหละค่ะประมาณ20คนได้ค่ะ
โอ
โหสุดย้อดเลยนะ
เยอะมากเลยนะคะแล้วแบบนี้เนี่ยหนุ่ม
ค่ะ
Kim Hyun Joong เขามีเตรียมกิจกรรมอะไรไว้ให้แฟนๆบ้างไหมคะพี่ต้อย
เตรียมกิจกรรมหมายถึงในงานเหรอคะหรือว่า
ใช่ค่ะเขามีโชว์อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเซอร์ไพรส์ไหม
ในงานก็เขาเตรียมมาร้องมาเต้นเพลงก็10กว่าเพลงค่ะ13 14 เพลงแล้วก็มีเล่นเกมในงานค่ะมีขั้นช่วงขั้นเล่นเกมกับ
อ๋อ ค่ะ
มีผู้โชคดีได้ขึ้นมาค่ะ
อ๋อเดี๋ยว
อ๋อค่ะ
ร่วมเล่นเกมค่ะ
อ๋อค่ะแล้วแบบว่าช่วงไหนของงานคะที่แบบพี่ต้อยประทับใจมากที่สุดเลย
ช่วงที่ชอบมากที่สุดก็คือช่วงที่หลังงานจบแล้วอะค่ะก็จะมี
ค่ะ
จับมือไฮไฟว์ทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
แฟนคลับทั้งหมดเลย 3,000คนนะคะ
ทำ หู
คือแบบว่า Kim Hyun Joong ลงมาแบบว่าหาแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
เขาอยู่บนเวทีอะค่ะแฟนคลับขึ้น
ให้ต่อคิวขึ้นไป
ต่อคิวขึ้นไปอ๋อ
ไปใช่แต่ว่าตอนสุดท้ายเนี่ยแฟนคลับที่สามารถขึ้นบนเวทีขึ้นไปจับมือครบหมดแล้วก็จะมีบาง
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนที่อยู่ข้างล่างอะที่ไม่สามารถเดินขึ้นไปได้
อ๋อค่ะ
Kim Hyun Joong ก็เดินลงมาจับมือพวกนั้นนะคะ
โอ้
น่ารักมากเลยอ่ะ
ยน่ารักมากนะ
ใช่ช่วงนี้มีแต่คนกรี๊ดมากเลยอยากให้ลงมาจับเราบ้าง
อ๋
อ๋
กลาย
อ
อ
เป็นคนพิการขึ้นมาทันที
ค่ะ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรคราวหน้านะตอนนั้นเป็นใครใครก็กรี๊ดนะบอกคิมฮ Hyun Joong ลงมาถึงข้างล่างเลยสุดยอดสุดยอด
อ๋อ ได้ค่ะ ใช่ นะคะแล้วต่อจากประเทศสิงคโปร์นี่ต่อไป fan meeting ครั้งต่อไปจะไปที่ประเทศไหนคะแล้วพี่ต้อยไปด้วยหรือเปล่าคะ
ครั้งต่อไปก็ประเทศฮ่องกงค่ะวันที่12 พฤษภาก็คือ
อืม ค่ะ
อ้าวพรุ่ง
วันพรุ่งนี้อะค่ะ
พรุ่งนี้ค่ะ
นี้ แล้วอย่างงี้พี่ต้อยไปใช่ไหมคะไปหรือเปล่า
ไปค่ะ
อ๋อเราจะไปวันตอนไหนคะคืนนี้เลยไหมหรือว่าพรุ่งนี้
ไปพรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อไปพรุ่งนี้
ไปพรุ่งนี้เช้าค่ะ
อ๋อ ค่ะ
โอ้สุด
งานตอน
อ๋อ
ยอดเลย
เย็นตอนกลางคืนเหมือนกันก็คือ2 ทุ่มเหมือนกันค่ะ
อืมสุดยอดเลยนะเอาล่ะเดี๋ยว
อืมค่ะ
ไปด้วยกันไหมคะ
โอ้อยากไปมาก
โอ้อยากไปอยู่ค่ะแต่ว่าหนูไปต่างจังหวัดเหมือนกันนะติดไปไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งพี่ต้อยไปแล้วเอารูปมาโชว์ด้วยละกัน
อ๋อ ได้ค่ะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ยินดี
แล้วก็ไม่นานมานี้เนี่ยมีข่าวด้วยนะบอกว่าขอแสดงความยินดีกับ
ค่ะ
Kim Hyun Joong ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าได้รับการแต่งตั้งในตำแหน่งที่มีเกียรติมากๆเลย ซึ่งเป็นตำแหน่งอะไรคะพี่ต้อย
อืม
เป็นทูต UN นะคะ
อ๋อคือแบบเป็นยังไงคะทูต
ค่ะ
UN
ก็เป็นตำแหน่งที่ ให้เกียรติเขาเป็นทูตเชื่อมสัมพันธไมตรีอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อสุดยอดเลยนะ
อ๋อค่ะ
น่ารักมากๆเลย
ค่ะวันนี้นะคะพี่ต้อยค่ะเป็นตัวแทนนะจาก www.kimhyunjunthailand.com นะคะมา
อืม ค่ะ
อุปการะค่ะเป็น CD มินิอัลบั้มนะคะชุดที่ 2 Lucky เลยนะเอามาแจกเพื่อนๆด้วยนะคะแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวให้พี่ต้อยนะคะช่วยพูดกติกาในการร่วมสนุกหน่อยค่ะ
นี่
อ๋อกติกาก็คือว่าให้ส่ง
ค่ะ
message พิมพ์คำว่า Kim Hyun Joong ส่งมาที่
ค่ะ ค่ะ
4221441 ค่ะ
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 สำหรับข้อความที่
ก็ 11 ค่ะจะเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลนี้ค่ะ
อ่า โอ้โหใจดีมากๆเลย
อ๋อสุดยอดไปเลยน่ารักมาก ขอบคุณพี่ต้อยด้วยสำหรับของรางวัลนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะยินดี
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พี่ต้อยนี่ใจดีมากเลยนะเพราะว่าเอาของมาแบบฝากแจกเยอะมากใจดีสุด
เดี๋ยวสุดท้ายเลย แน่นอนน่ารักมากเลยเอาล่ะค่ะ เดี๋ยวให้สุดท้ายนะพี่ต้อยเนี่ย ฝากเพื่อนๆ
ค่ะ
แฟนรายการ Asian Hero เนี่ยช่วยติดตามฮีโร่ของพี่ต้อยหน่อยดีกว่าค่ะ
ๆค่ะ
แฟนๆ Kim Hyun Joong ก็อย่าลืมติดตามผลงานเขานะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมี
ค่ะ
fan meeting ตามประเทศต่างๆ เอเชียทัวร์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
และที่สำคัญอาจจะมาเมืองไทยก็ได้นะคะ เราก็รอ
อ่า
อืม
ลุ้นกันต่อไปค่ะ
ได้นะก็รอติดตามกันไปนะ
ได้ค่ะ
ว่าเขาจะมาที่ประเทศไทยหรือเปล่านั่นเองนะ แต่ว่าในระหว่างนี้นะ ก็ให้พี่ต้อยอยากไปทัวร์แล้วก็เอารูปมาฝากพวกเราก่อนเลย
ใช่เลยตอนนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่ต้อยค่ะเลือกหนึ่งมิวสิกวิดีโอนะคะของหนุ่ม Kim Hyun Joong มาให้พวกเราได้ฟังกันเลยค่ะ
ค่ะ
ขอเป็น Kiss Kiss ละกันค่ะ
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเปิดให้นะคะพี่ต้อย
ขอบคุณมาก
ค่ะ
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 ขอบคุณพี่ต้อยมากนะคะที่โทรมาขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
แล้วก็ขอให้สนุกกับงาน fan meeting ด้วย
อืม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
บ๊ายบาย นี่ผ่านไปแล้วนะ เต็มอิ่มไปเลยนะ กับเรื่องราวของศิลปินนะ อันดับหนึ่งของพี่ต้อยนั่นเองนะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะส่งกันมาบ้างดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ
กับหัวข้อพูดคุยของเราเลยนะว่า ศิลปินเดี่ยวหมายเลขหนึ่งในใจเพื่อนๆเลยคือใครนั่นเองนะคะส่งมาทุกช่องทางเลยนะ
อืม ค่ะ
SMS 4221441 ค่ะ Facebook แล้วก็ Twitter ด้วย
ค่ะ
หรือว่าจะโทรมาหาเราเลยก็ได้นะ ตอนนี้ 022076700 เลยนะ มาพูดคุยกันแบบเมื่อกี้เลย
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราไปชมมิวสิกวิดีโอที่เมื่อกี้พี่ต้อยเลือกมาเลยดีกว่านะคะกับเพลง
ค่ะ
Kiss Kiss ค่ะจาก Kim Hyun Joong ค่ะ
ไปชมเลยค่ะ